ธูปขึ้นเลขอันทันทีนะแม่เนาะบรรยากาศตอนนั้นคือมันแบบจะถามว่ามันดีไหมมันก็ดีอะแต่ว่ามันไม่ดีตรงที่แบบว่ามันอั้นอะคือมันมาแน่ๆแต่ซื้อไม่ได้บางคนซื้อไม่ได้เลยบางคนคือซื้อได้แต่ได้น้อยอย่างเงี้ยปีนั้นคนถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะมากนานๆจะเห็นไลฟ์เฟซยั่วๆว่า ใช่ ยั่วๆมันยั่วๆมัน พรุ่งนี้ลาวพัดจัดไปเลยพรุ่งนี้ลาวพัดจัดไปจัดไปลาวพัฒนานี่คือทุกคนรอกันมากแล้วก็เทพเจ้าชัยสิงเอียะเมตตามากคือรอบนี้หนูไปจำได้ว่าเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วรอดูไลฟ์ธูปกัน 300,000 200,000 300,000 จริงๆเคยไลฟ์สดคนดูเยอะสุดนะแม่ 590,000 598,000 คนอะ ก็ถือว่าฉ่ำอยู่นะสำหรับหนูหนูว่าฉ่ำอยู่นะ สำหรับหนูหนูก็ว่าฉ่ำอยู่นะแม่ คนดูขนาดนั้นอะ หนูเป็นคนให้หวยอะที่หนูชอบเรื่องหวยหนูไม่ได้บอกว่าหนูรู้หนูไม่ได้มีสัมผัสไม่เคยเลยถ้ามีคลิปไหนที่พูดว่าหนูมีจิตสัมผัสมีญาณสัมผัสพิเศษที่สามารถมองเห็นตัวเลขได้อะพี่เอาคลิปนั้นมา หนูจะไปจ่ายเงินกับพี่ที่สอนอ หนูให้พี่เลย 1,000,000 โอเคไหมพี่นาหี พี่นาหีโอเคไหม หนูเนี่ยนะ หนูเป็นคนให้หวยเนี่ยหนูให้แนวทางมา8 ปีอะ 7-8 ปีอะหนูให้จากความชอบหนูล้วนๆหนูเป็นคนชอบเล่น นะปัจจุบันหนูยังซื้อลอตเตอรี่อยู่เลยหนูยังซื้อหวยใต้ดินอยู่เลยลาวฮานอยไทยหนูกวาดเรียบหนูซื้อตลอด หนูซื้อหวยหนูให้หวยเพราะหนูชอบเล่นหวยหนูไม่ได้ให้หวยเพราะหนู มีญาณสัมผัส หนูไม่เคยให้ใครเรียกหนูว่าอาจารย์หนูไม่ได้เรียนจบครูศาสตร์หนูเรียนจบม.3 หนูเรียนจบแค่ม.3 หนูไม่ได้จบครูเอกไทยหนูไม่ได้เป็นอาจารย์ใครหนูไม่เคยปฏิบัติหนูไม่ได้อยู่ในสายปฏิบัติเพราะฉะนั้นพี่หน้าหีจะมาพิมพ์แบบนี้ในไลฟ์หนูไม่ได้ จะพิมพ์หน้าส้นตีนแบบนี้ไม่ได้นะคะพี่ หนูคนให้หวยที่ชอบเล่นหวยค่ะกรุณาเข้าใจในตัวหนูใหม่อย่าเสลออย่างโง่ ไอ้เหี้ย ไป
คนใหม่ไง
มาใหม่ เข้าใจหนูนะ ทุกคนเข้าใจหนูนะ หนูเนี่ยให้แนวทางเพราะหนูชอบ หนูเป็นคนชอบเล่นหวยชอบเล่นหวย รวยแล้วยังเล่นอยู่เหรอรวยก็เล่นเล่นเยอะกว่าเก่าอีก ตอนไม่มีตอนจนๆตอนยังไม่มีตังค์นะ ตอนหากู้รายวันแดกนะหนูเล่นตัวละ20 50พอรวยแล้วใส่ตัวละ10,000เนี่ยคือหนูวิ่งงวดนึงอะเป็นแสน เปิดหลักฐานให้ดูปะล่ะ ไม่รู้หนูแม่เข้าใจหนูไหมคนติดตามหนูอ่ะเขาจะเข้าใจหนูว่าหนูไม่ใช่อาจารย์นะหนูไม่ได้มานั่งแบบโอ้โหอีดอกห้อยประคำโอ้โหนั่งงวดนี้อาจารย์มองแล้วว่ามันน่าจะมา แม่ไม่ใช่หนูไม่ได้มานั่งสั่นงึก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 เจ้านั้นเข้าเจ้านี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูให้หวยเพราะหนูชอบเล่นหวยแล้วหวยหนูเอามาจากไหน ธูป จุดไปดิ เนี่ย จุดธูป ของมาจากธูปกระถาง ก็ไอหวยที่ให้ก็จุดธูปทั้งนั้นน่ะ เราก็พูดตรงๆอ่ะ พูดจริงๆอ่ะว่ามันเป็นแบบนี้ หนูให้หวยเพราะหนูชอบเล่นนะแม่นะอย่าเข้าใจว่าหนูเป็นอาจารย์นะหนูโนคอมเมนต์เรื่องการเป็นอาจารย์เลยนะ หนูลงรูปแดกเหล้าฉ่ำเลยนะแม่ หนูตี้สุดๆเลยนะแม่เพราะฉะนั้นน่ะ หนูเป็นคนให้หวยที่ชอบเล่นหวยนะคะหนูไม่ใช่คนให้หวยที่เป็นครูบาอาจารย์ใครเนาะหนูจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นครูบาอาจารย์เพราะว่า หนูไม่เหมาะกับการเป็นครูบาอาจารย์ใคร หนูวิ่งจริง ตัวละแสน เนี่ยคือหนูนะ ปี64ปังมากขอบคุณค่ะแม่เสงี่ยมปี64หนูอ่ะ500คนดูที่ดูไลฟ์อยู่ปี64หนูดังจากการที่หนูให้แนวทางอะไรคะจุดธูปไหม หนูให้แนวทางที่หนูดังขึ้นมาทุกคนรู้จักหนูจากการที่หนูจุดธูปถูกไหม หรือว่ารู้จักหนูเพราะว่าหนูไป เป็นร่างทรง และหนูบอกว่าเฮ้ยงวดนี้มันจะมานี้ แม่ตอบหนูได้ไหม500คนดูที่รู้จักหนูน่ะ รู้จักคำว่าแม่น้ำหนึ่ง อีน้ำหนึ่ง ป้าแตนสาขาสอง เอ็ดดี้พับหน้า ปะคาบเชิญยิ้มหรือที่หลายๆคนเนี่ยที่เรียกกันอย่างเงี้ย ทุกคนรู้จักหนูจากการที่หนูจุดธูปถูกไหม คนดูหลักแสนคน เพราะการจุดธูปถูกไหม อ่ะ หนูไม่เคยใส่ชุดขาวแล้วบอกว่าที่เป็นอาจารย์เลยนะ แม่เอ้ยไปถือศีลอยู่3 วันนะห้องไห้งาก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  ไปขึ้น อะไรนะป้าวัดป่าพุทธเบิก แม่หนูไปวัดป่าพุทธเบิกไปถือศีล3 วันแม่รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นลื่นหินตูดกระแทกร้องไห้น้องสาวหนูไปนอนหมาหอนทั้งคืนแม่เอ้ยแต่ย่านผีคักบัดที่นี่จะมาให้คอยเป็นอาจารย์จังได้ขอย่านผีบักคักนี่ หนูกลัวผีมาก10 งวดติดๆใช่เลยค่ะพี่หนูอ่ะ หนูคือธูปโลโก้ของหนูคือธูปนะเข้าใจความหมายใหม่เข้าใจใหม่นะหนูไม่ได้บอกว่าหนูคือผู้รู้คนที่เดินเข้ามาถามหนูว่า งวดนี้หวยออกอะไรหนูจะบอกเขาหนูจะตอบกลับไปตลอดเลยว่าไม่รู้ค่ะไม่ได้เป็นคนออก แต่ถ้าถามว่างวดนี้ชอบเลขอะไรหนูตอบเลยว่าหนูชอบอะไร แต่ถ้าถามว่างวดนี้หวยออกอะไรหนูไม่ตอบนะเพราะหนูไม่รู้มันจะออกอะไร หนูไม่รู้ ตอน11งวดหนูก็ไม่รู้หนูฟุก แม่ จุดธูปขายป้าเป็นถูกต้อง โห เว็บเปิดเราเลยจริงๆเนาะ คนชอบเล่นนะแม่คนมักเล่นไหมมักเล่นไหมจ้ะ เหมือนคนชอบซื้อเสื้อผ้ารู้ว่ามีอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วบางตัวซื้อมาใส่ไม่ได้ก็จะซื้อ เราจะให้ตัวเจาะเลยนะ
พอแล้ว
ถอยได้อีกนิดปะ พอ
เดี๋ยวตกลง
โอเค มา แม่ งวดนี้เราไปตัวเจาะเราไปไวกันนิดนึงนะคะเราไปไวกันนิดนึงเนาะใครอยู่ในกลุ่มจะเห็นแล้วแต่ว่างวดนี้จะเป็นตัวเน้นให้ นะคะ งวดนี้จะเป็นตัวเน้นให้ อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นของรัฐบาลไทยเดี๋ยวใครไม่เข้าใจอีกปะ จะมีใครไม่เข้าใจอีกไหม ได้ครับโอนเงินแล้วโอเคค่ะลูกค้าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูเขียนให้นะ ว่าของงวดไหน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กุ้งค่ะพี่กุ้งสวัสดีนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรทบของงวดนี้นะคะเราอาจจะให้กันเร็วนิดนึงทุกคนอย่าไปตกใจนะแต่ว่าเราจะไปที่ตัวเน้นว่าตัวนี้หนูเน้นตัวไหนคนที่ ใครที่ดูลาวพัฒนาเนาะ2งวดของเรา ก็คือได้จากเทพเจ้าชัยสิงเอียะ2งวดเลย เดี๋ยวไปให้ดู งวด แรก ที่เราขอกับเทพเจ้าชัยสิงเอียะ นี่ ที่เราขอ ก็คือองค์ที่อยู่ตรงหน้าหนู ได้ ตัวนี้746มา4664มา4664ระวังมิจฉาชีพคอมเมนต์หน้าไลฟ์สดนะคะ ระวังมิจฉาชีพคอมเมนต์หน้าไลฟ์สดนะ อ่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ89จุดได้908มา89นะคะปกติไม่ปล่อยหน้าไลฟ์ใช่ วันคือหนูรู้สึกว่า อยากแบ่งปันเพราะว่าในเพจอะ ไม่ค่อยได้มาไลฟ์เลย ใครอยากเข้ากลุ่มนะลูกค้าใครอยากเข้ากลุ่มก็ F ปีเสียนะแต่ว่าธูปอะจุดนะธูปจุดวันที่31พรุ่งนี้มีลาวพัฒนาลงให้ในกลุ่ม พรุ่งนี้มีลาวพัฒนาหนูลงให้ในกลุ่มนะคะ ถ้าวงสีแดงมันจะเห็นปะ เดี๋ยวลองก่อนนะ เดี๋ยวลองก่อนว่าถ้าวงสีแดงจะเห็นไหมโอ้เห็น เห็นเห็นเห็น เห็นค่ะ ใช่แป๊บเดียวแอดมินตอบแล้วค่ะตอนนี้แอดมินตอบครบทุกคนแล้วแม่ ที่หนูขอเน้นนะหนูเน้นเป็นตัวนี้ก่อนเลยอันดับแรก ตัวที่สอง หนูเน้นสามหางนี้ หนูเน้นสามหางนี้นะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยหนูเน้นสามหางนี้ มันมาแล้วอีมิจฉาชีพมันมาแล้ว แคปหน้าจอนะคะ นี่ทุกคนคิดถึงบรรยากาศนี้ใช่ไหม บรรยากาศการไลฟ์เห็นไหมหนูว่าแล้ว สวัสดีพี่จิรายุหนูกำลังดูอยู่ เฮ้ย วันนี้ทำไมพี่จิรายุไม่มาวะ ถ้ามาแกต้องพูดคำนี้แน่เลย ไม่เห็นบรรยากาศนี้นานแล้ว บรรยากาศนี้คิดถึงบรรยากาศนี้ใช่ไหมบรรยากาศการคัดรัฐบาลไทยหน้าไลฟ์ซึ่งทุกคนชอบมาก แล้วหนูก็ห่างเหินไปรักษาซึมเศร้า2 ปีเนาะ2-3 ปีอะที่ไม่ได้ไลฟ์แบบเนี้ยอี4 ปีอะ